ได้นำลูกเสือ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะครับมาเข้าค่ายพักแรมที่ ค่ายลูกเสือสวนเสาวณีรีสอร์ทนะครับที่บัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่กำลัง ไปสู่ฐานผจญภัยนะครับกำลังผจญภัยตามฐาน
ดิฉันประทับใจวิทยากรมากเลยค่ะ โดยเฉพาะ วิทยากรฐานเรือโยกเยกค่ะ
ฉันประทับใจ ฐานสะพานโยกเยกค่ะ และสะพานนรกค่ะ
ได้การเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ได้ความสนุกสนาน ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้รู้จักการสามัคคีกัน
ประสบการณ์ทั้งปีนป่ายและก็ เข้าฐานต่างๆ และได้เจอเพื่อนต่างโรงเรียน
ค่ะที่ได้มาเข้าค่ายนะคะ ก็ได้เพื่อนและประสบการณ์มากมาย แล้วก็พิธีกรก็แนะนำเป็นอย่างดีค่ะ
ฐานก็มีแต่ฐานที่สนุกแล้วก็ได้เพื่อนมากมายค่ะ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้า พระกำเนิดลูกเสือมา ใจ พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิด พระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึก ถึง พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้า ประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติ